แมวเหมียวตามหลวงปู่มากัน โอ้แพนด้าแพนด้ามาสาม น้องสี่สหายมาหนึ่ง หลวงปู่มาดูทางนี้ลูกมาดูพืช สมุนไพรของ น้องเหมียว ตอนนี้ขึ้นงามแล้ว <laughs> ขึ้นรวมกับวัชพืชอย่างอื่นนะ วัชพืชอย่างอื่นก็จะเป็นต้นที่โต เดี๋ยวไว้ถือโอกาสนั้นค่อยถอนออก อันนี้ทำไม่ทันนะอันนี้คือต้นตำแยแมว ตำแยแมวหรือว่ากัญชาแมวสมุนไพรของน้องน้องเหมียว ตอนนี้ขึ้นมาเขียวแล้วครับ เมล็ดเขาก็มีอยู่ เมล็ดเขาก็มีขึ้นมาเยอะแยะเลย ตรงนี้อยู่ข้างๆนี้ นี่เยอะแล้วเป็นสวนเลย เป็นสวนเลยฮะ เดี๋ยวไว้เก็บไปให้น้องเหมียว เล่นกัน เก็บให้น้องเหมียวเล่นกันเนาะนี่ตอนนี้ เจริญเติบโตงอกงามดี ขึ้นอยู่กับธรรมชาติอ่ะน้องเหมียวนี่แม่สีทอง เพชรทองมาได้กัญชาเหรอ เดี๋ยวพูดถอนให้ต้นหนึ่งเอา เอาเร็วเอาดิเอาไหม ชอบไหมนี่ ชอบไหมชอบไหมชอบไหม มีเยอะแล้วลูกมีเยอะเลยนี่ อันนี้ก็มีอ่ะมานี่อีกแล้ว อ่ะเล่นเล่นกันดิ ชอบไหมลูกชอบเล่นสมุนไพรไหม ชอบสมุนไพรไหมน้องปุยเยอะแยะเลยเนี่ย เด็กๆก็ตามมากัน เด็กๆตามมาเดี๋ยวปูไว้ถอนให้เล่นเนาะ ตอนนี้ อยู่ในป่าอยู่เก็บถอนไปให้เล่นที่ในข้างในกุฏิเนาะ ครับ <laughs> มีเหมียวตามมาตามมาตามมา ก็ถอนวัชพืชด้วย ถอนต้นในนี้ กัญชาแมวให้น้องเหมียวไปเล่นด้วยครับ ไป เดี๋ยวถอนพอประมาณก่อนเนาะ ถอนพอประมาณก่อนมาไปเลยไป เข้ามาเลยมาเลย เป็นพืชที่ขึ้นอยู่กับธรรมชาติเนาะเขาจะเติบโตเร็ว มาตรงนี้มาเร็วมาอันนี้มา มาตรงนี้แจ้งตรงแจ้งแจ้งนี่มาเร็ว อ้าว เมียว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  มานี่มาเร็วนี่ไหนเออเพชรดำน้อยมาเร็ว เพชรดำน้อยมาเล่นกัญชาดีกว่า มาเล่นสมุนไพรดิ สมุนไพรสมุนไพร เอามามาเร็วหลวงปู่ขอให้เล่นเลยเอานี่ อ่ะ นี่มานี่ ดูที่ชอบไหม เพชรดำน้อยเพชรดำน้อย เมียอยู่กับธรรมชาติก็ไม่ค่อย เล่นกับธรรมชาติเท่าไหร่ <laughs> แต่ชอบเล่นปีนป่ายมากกว่า ปีนป่ายสมุนไพรนี่ก็ไม่ค่อยชอบอะไร มีเยอะอยู่นะ มีเยอะอยู่ ช่วงก่อนนู้นคุณโยม กชกร กชพรส่งมาให้แต่ว่า อันนั้นต้อง เป็นการ เดินทาง ใช้เวลาส่งแต่ที่นี่มีอยู่แล้วในนี้ <laughs> มีแล้วก็ธรรมชาติตรงนี้แล้วนะทีนี้น้ำฝนนี่ขึ้นเยอะเลยขึ้นเยอะแยะเลยครับ มีน้องเหมียวได้เล่นสบายๆแล้วได้เล่นสนุกกันแล้วนะ เอาเร็วเล่นกันเร็ว นี่ เล่นเลยเล่นเลย เล่นเล่นเล่นกินกินกินรากกินรากกินรากมัน กินรากอร่อยอร่อย <laughs> ข้าน้องเหมียวก็ได้มานั่งเล่นตรงนี้ครับ ปู่ก็ทำงานไปด้วยเนาะ ทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยเหมียวเล่นไปด้วย เหมียวเล่นไปด้วยสนุกสุขใจโอ้อยู่กับธรรมชาติ <laughs> โอ้ยเหมียว ปู่ไม่เห็นเหยียบใส่เท้าเหมียวเลย เหมียวสะดุ้งเลยสะดุ้ง เหมียวเยอะเหมียวไปเดินพันแค่บางขาหลวงปู่ต้อง เดินไปด้วยไม่ได้ต้องอยู่นิ่งๆ เดินอยู่นิ่งๆเหมียวก็กวนข่วนขาแข้งหลวงปู่ เอาเลยเล่นเลยเล่นเลยนะตรงนี้ก็มีครับ เรียกอยู่ในป่ามันก็มี ป่าสมุนไพรตรงนี้ครับ เพลิดเพลินเพลินใจแล้วเนาะ หลวงปู่ก็นำภาพน้องๆเหมียว มาเล่นกับธรรมชาติ สมุนไพรน้องเหมียวตรงนี้นะให้กับทุกคนทุกท่านได้ดูได้ชมกันหลวงปู่ทำงานก่อนเนาะ ทำงานเก็บ กวาดใบไม้จัดโต๊ะเก้าอี้ โต๊ะเก้าอี้ทำสถานที่น้องเหมียวนั่งเล่นใหม่ เหมียวจะได้มีที่เล่นที่นั่งเล่น แปลกใหม่แปลกใหม่บ้างเนาะ เล่นอยู่นั่นลูกเด้อปู่ทำงานกันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ปล่อยให้น้องเหมียวเล่นอยู่นี่นะหลวงปู่ไปทำงานก่อนขออนุโมทนาสาธุกับทุกคนทุกท่านที่ได้ รับชมรับ ทราบเรื่องราวต่างๆที่หลวงปู่ได้กระทำอยู่นี้ขอบุญกุศลทั้งหลาย จงเป็นพระปัจจัยนุนำค้ำช่วยให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญมีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาที่ใดขอได้ทุกความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ อยากขึ้นรกเราไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะเก็บตามที่ มีที่ไหว ก็ มีคนมาช่วยด้วย ให้เขามาช่วย แต่เขาไม่ออกกล้องก็ไม่เป็นไรนะ ก็แต่ก็มาให้เขาบอกว่าไม่ต้องออกกล้องมาให้พูดชื่อพูดนามเขา <laughs> ช่วยตามที่หลวงปู่ได้ใช้ให้เขามาทำเนาะ ก็ ขออนุโมทนาสาธุครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้ที่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวปู่ทำงานตรงนู้นก่อนเนาะ หลวงปู่ไม่ได้ยกคนเดียวแล้ว เก้าอี้นั้นมีคนช่วยอยู่ ช่วยยกครับ ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับ สาธุ เดี๋ยวทำงานตรงนู้นก็จะได้ให้น้องเหมียวได้เล่นตรงนี้ก่อน สาธุ สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง